สวัสดีครับ ช่วงนี้ Galaxy Andromeda ของทุกคนนะครับ กลับมาให้เห็นง่ายๆแล้วนะก็หมายถึงว่าเป็นช่วงที่ขึ้นในปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้าในองศาสูงๆในมุมที่เห็นได้ง่ายๆนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะ Galaxy Andromeda ที่หลายคนรอคอยเนี่ยหรืออาจอยากเห็นด้วยตาเปล่าว่า Galaxy อื่นมันเป็นยังไงอยู่ห่างไปสองล้านกว่าปีแสงเนี่ยมันเห็นได้ไหมรูปร่างหน้าตาเป็นเหมือนในรูปภาพไหมเนี่ย ช่วงนี้มาแล้วนะครับ อยู่ในปรากฏองศาที่สังเกตง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกทิศทางบอกพิกัดนะว่าดูตรงไหนยังไงนะครับ ทิศทางก่อนละกันเริ่มจากทิศทางเนี่ยให้มองไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือแบบเหนือมากๆหน่อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอยู่อยู่ใกล้กับ โซนทางขั้วฟ้าเหนือพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ใกล้ตรงจนติดดาวเหนือขนาดนั้นก็ห่างออกมาทางตะวันออกเยอะเหมือนกันนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงเวลาสักประมาณเอาในช่วงนี้นะก็คือสักประมาณหลังตีหนึ่งครึ่งประมาณตีสองอย่างเงี้ยตีสามเนี่ย จะขึ้นในองศาที่สูงแบบมองเห็นได้ง่ายไม่ไม่ต้องแบบติดไม่มีอะไรบังนะไม่ติดขอบฟ้ามากจะยกขึ้นมาสูงมากเห็นได้ง่ายๆนะครับตั้งกล้องง่ายนะ เห็น ด้วยตาเปล่าได้ไหมอันนี้ถือว่ายากเหมือนกันนะถ้าไม่ได้แบบอยู่ในท้องฟ้าที่มืดจริงๆไม่อยู่ตามบ้านนอกตามวัดป่าอะไรเงี้ยไม่ไม่เห็นนะครับเรากำลังพูดถึงเอาแบบคนทั่วไปในเมืองแล้วกันในเขตเมืองเนี่ยคงตาเปล่าคงไม่ได้คงไม่เห็นนะ กล้องสองตาก็ ก็ก็ยังยากเลยกล้องดูดาวแล้วกันนะถ้าใครอยากเห็นแบบใครอยู่ในเมืองนะ นะครับหรือถ้ากล้องโทรศัพท์มือถือที่มีโหมดกลางคืนดีๆหน่อยเนี่ยมีการเปิดชัตเตอร์นานๆได้ก็อาจจะเห็นได้เหมือนกันเป็นฝ้าจางๆบนท้องฟ้านะครับ เมื่อกี้ทิศทางแล้วเนาะตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ช่วงเวลา ประมาณตีหนึ่งตีสองตีสองครึ่งอ่าตีประมาณตีหนึ่งครึ่งถึงตีสามนะครับ ทีนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยสำคัญเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่มองตาเปล่าไม่เห็นแล้วกันนะครับเราจะมองตรงไหนดีนะ หลายคนอาจจะ เคยได้รับคำแนะนำมาว่าให้มองอยู่ใกล้ๆสังเกตจากเริ่มต้นจากกลุ่มดาวเปกาซัสนะครับซึ่งก็คือกลุ่มดาวม้าบินนั่นเองจะเป็นรูป ดาวสี่ดวงเรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมบนท้องฟ้าใหญ่ๆนะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดจะดูแอนโดรเมดาเนี่ยอันนี้ส่วนตัวจะไม่ค่อยสังเกตจากกลุ่มดาวเปกาซัสเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีมันมาไม่ครบมันเห็นถือว่าเห็นยากเหมือนกันนะคือถ้าถ้าคนไม่ไม่แม่นเรื่องกลุ่มดาวเนี่ยไม่ไม่ไม่ชินเนี่ยอาจจะมองเปกาซัสไม่เจอก็ได้ทั้งที่เขาขนาดใหญ่มากบนท้องฟ้านะครับ ก็แนะนำว่า กลุ่มดาวที่เป็นไกด์จริงๆเนี่ยให้มองไปที่ทางใกล้ๆทิศเหนือหน่อยจะเป็นกลุ่มดาวที่เป็นรูปตัว เอ็ม อ่ะจึ๊กจึ๊กจึ๊กรูปตัว เอ็ม ก็คือกลุ่มดาวแคสซิโอเปียนั่นเองนะครับ มองจากอันนี้เห็นชัดกว่า กลุ่มดาวแคสซิโอเปียค่อนข้างสว่างนะครับจะเห็นได้ชัดเป็นรูปตัว เอ็ม อย่างชัดเจนมากกว่าให้ตั้งต้นจากกลุ่มดาวนี้ถ้าคนไทยเรียกกลุ่มดาว ค้างคาว เป็นรูปค้างคาวเนาะ นะครับกลุ่มดาวแคสซิโอเปียรูปตัว M นะครับให้มองหารูปตัว M ให้เจอก่อนแล้วจะมียอดตัว M ด้านหนึ่งเนี่ยแล้วลากโยงมาทางด้านขวาทางทิศตะวันออกเนี่ยก็คือแคสซิโอเปียซ้ายแล้วก็ พยายามอ มองหามาทางขวาเลี้ยวขวามานิดเดียวเนี่ยมองหาดาวฤกษ์สีแดงๆดวงหนึ่งออกสีแดงๆหน่อยมันคือดาวมิราจนะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกหนึ่งในกลุ่มดาวเปกาซัสนั่นแหละนะแต่มันจุดเด่นที่มันหาง่ายคือมันเป็นมันเป็นดาวสีแดงนั่นเองนะครับอยู่ระหว่างนี้ครับอยู่ระหว่างดาวแดงมิราจเนี้ยกับกับยอด ยอดตัว M ของกลุ่มดาวแคสซิโอเปียเนี่ยกลุ่มดาวตัวรูปตัว M ค้างคาวเนี่ยนะครับมันอยู่พื้นที่ระหว่างนี้นะครับ Galaxy Andromeda หรือ เอ็ม สามสิบเอ็ด ของเราเนี่ยอยู่ในระหว่างพื้นที่นี้ให้มองให้กวาดกล้องหาระหว่างสอง สองตัวนี้ แคสซิโอเปียแล้วก็ ดาวสีแดงมิราจ จะมีโอกาสเจอมากกว่านะครับถ้าใครเห็นในกล้องดูดาวเนี่ยก็จะเป็น เป็นฝ้าสีออก นวลๆออกขาวๆเหลืองๆหน่อยนะครับถ้าถ้าถ้าใครที่เอ่อเห็นครั้งแรกอาจจะตกใจนิดนึงว่ากล้องเราเป็นอะไรไหมฝ้าขึ้นไหมมีอะไรมาติดเลนส์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วนั่นคือ Galaxy Andromeda ที่ห่างไป สองจุดสี่ ล้านปีแสงนั่นเองนะครับโอเคนะครับขอให้ ฟ้าเปิดช่วงนี้หน้าฝนนะอาจจะหาวันดูดาวยากหน่อยนะครับยังไงก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าใครมีโอกาสฟ้าเปิดเมื่อไหร่ลองตั้งกล้องดูทิศทางตามที่บอกนะครับลองมาแลกเปลี่ยนกันนะใครเจอตรงไหนลองมาคอมเมนต์บอกกันได้หน้าตาเป็นยังไงแอนโดรเมดาสวยงามไหมเต็มกล้องไหมใหญ่ขนาดไหนนะครับหรือมองเห็นชัดไหมเดี๋ยวลองมาคอมเมนต์กันใครมีคำถามอะไรหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมหรือเพิ่มเติมอะไรพูดอะไรที่มันอาจจะผิดพลาดไปก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ขอโอกาสไปดูท้องฟ้าก่อนว่าฟ้าฝนเป็นใจไหม